สำหรับวันนี้นะคะเราจะเดินทางจากซัปโปโรนะคะไปซูซูกิโนะนะคะ ซึ่งก็2ป้ายเองค่ะ ใช้เวลา 3 นาทีถึงเลยค่ะ
210อ่ะ you are here 210 4 คน
โอเค สำหรับช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราวางแผนกันว่าเราจะไปซื้อของฝากต่างๆกันที่ดองกี้ค่ะ ซึ่งดองกี้นี่นะคะก็เป็นร้านค้าปลีกค่ะ ประเภท Discount Store นะคะ ซึ่งก็จะมีของให้เราเลือกเยอะแยะต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ ครบครันเลย ที่สำคัญราคาถูกแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่โบแนะนำนะคะ มันเป็นอะไรนะคะ หยิบมาหนึ่งอันเนี่ยคะ
สบู่ถูตูดแล้วตูดจะใสวิ้ง
<laughs> สบู่ตูดขาว
ตูดลูกพีช
พี่โบหยิบไปหนึ่งอันค่ะ
ตูดลูกพีช
แต่ป้าจะรอดูตูดพี่โบ
ตูดลูกพีช
ก็แนะนำนะคะ ก่อนจ่ายเงินอย่าลืมกดคูปองส่วนลดออนไลน์กันด้วยนะคะ
600 เยน
ประมาณถุงขนมทั้งนั้นเลย 4-5 ถุง
ค่ะ
ปึ้ง
เราไม่มีภาษาไทย
Store นี่ไงแก
ฮะ
ของเราเบอร์อะไร P6
6
อือฮึ
หยอดเงิน
ใช้เงินสด
นี่อยู่ต้องหยอดเงิน
600 แล้วตอนเสร็จเราก็มาขายกลับ
เพราะมันจะได้มีเขียนว่า P6
อืม
ซัปโปโรทาวเวอร์
เนี่ยเหรอ
เออนู่นอะ
สีแดง
ไอ้แดงๆ
เป้าหมายถัดไปนะคะ เราจะไปตลาดอาหารทะเล NijoMarket นะคะ ซึ่งตลาดนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโรเลยค่ะ ในตลาดนะคะก็จะมีร้านข้าวหน้าปลาดิบแล้วก็ซูชินะคะ เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ต้องไปลองนะคะ เราสามารถสั่งได้เลยค่ะว่าเราจะกินปลาปูหอยสามารถ mix กันได้ค่ะ หรือเราจะสั่งตามเมนูที่เขามีมาก็ได้ค่ะ การันตีในความสดรสชาติดีแล้วก็ อิ่มมากค่ะ สีขาว
ใช่
ในราคาเท่าไหร่คะ
2,980 เยน
โอเค
เอาอันนี้เล็กๆได้ไหม
พี่โบชอบกินหอยไหมพี่โบไม่ลอง
เอาแบบไหนตัวไหน
เอาอันนี้ได้ไหม
ไม่กินคนละอันเนาะ
ดีสุด
พี่หยินกินหอย
สองหอย
หอยโฮดาเตะ เท่าไหร่นะคะไม้นี้
600 เยน
อ๋อโอเคอ่ะชิมสิ
ยางร้อน
<laughs> เป็นไงบ้างคะไม่ร้อนเลย
ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า
อร่อยหวาน
นี่
กินอะไรพิเศษไหม
ได้ ไม่รู้จะกินอะไร ปากซีดมากเลยอะ นอกจากนี้นะคะเราก็ไปแวะร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะชื่อว่า MermaidCoffeeRoasters นะคะร้านเขาตกแต่งน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็มีพวกเมล็ดกาแฟให้เลือกซื้อด้วยนะคะ พี่หยินกินอะไรอ่ะ
บราซิล
เหรอ กี้พร้อมเสิร์ฟน่ารักอ่ะ
ร้านที่ใส่
มันน่าจะยากอ่ะ แต่มันสวยนะ มีความมุ่งมั่น อุ้ย <laughs> แล้วก็ปล่อย ของฝากรอกอจะได้ไม่ต้องมีมานินทาลับหลังว่าไม่มีของฝากเงี้ย
ไหนของฝากเราก็คืออะไร
รอกอชอบใครนะพี่
BTS พี่ชูก้าพี่ชูก้า
นี่เหรอ
พี่ชูก้า
โอเคเดี๋ยวจัดให้ตัวนี้
นะ
ตัวนี้เลยเหรอ หมดแล้วนะ เอาแล้ว
แต่จะเต้
ผมสีฟ้า RM ว่ะ คือ RM ตัวนี้ นี่ วายอดชูก้า ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันก็คือ BTS หยอดไปแล้วแหละ ตึง กลับมาเอาอันนี้ เมื่อกี้ได้อันนี้ไป หมดแล้วนะ โหพี่โบสีฟ้าปะวะ ได้
โอ้คนมีดวง2,000 เอาดวงกูไป
ครบแล้วนะ เรากำลังจะเดินไป
แยกซูซูกิโนะ
แยกใหญ่
แยกใหญ่ของซัปโปโร ศูนย์รวม
จุดรวมอะไรคะ
เป็นย่านธุรกิจ
อ๋อ โอ้ย
หวาน
โอ้โหโอ้โหมาไม่หยุดเลย ไม่ไหวแล้วพี่โบเราต้องไปแล้ว
คือมือคิดว่าปกติถ้าอยู่เมืองไทยคือลิปสติกจะสีชัดมาก แต่ว่า
อันนี้ซีดมากเลยอะ
พออยู่ที่นี่ หน้าผสมม่วงไปหมดแล้วเนี่ย ขาวผสมม่วง
ก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย